ฤดูการปลูกผักมาถึงแล้วค่ะ ปลูกผักปี 2021 นะคะ นี่ตุ๊กก็ไปซื้อผักที่ร้านที่เขาเพาะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นจำพวกแตงกวา ซุกินี่ ฟักทอง มะเขือเทศ ผักกาด เซลารี่นะคะ ทางร้านเขาก็จัดไว้ให้เลือกมีหลายพันธุ์นะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่ ซุกินี่ก็มีสีเขียวสีเหลือง ฟักทองยิ่งมีเยอะมากเลยค่ะ ก็เลือกที่เราไม่เคยปลูกมาค่ะ warm up ร่างกายนะคะ เตรียมตัวปลูกผัก ตอนที่ตุ๊กปลูกนี่อากาศยังหนาวอยู่นะคะ ก็ต้องใส่ชุดให้รัดกุมเรียบร้อยค่ะ เสื้อกันหนาวยังมาอยู่นะคะ ผักปลูกไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ เป็นผักใบอ่อนพวกสลัดเซลารี่ ที่เหลือก็จะเป็นพวกฟักทองแตงกวา ผักก็ย้ายที่ทุกปีค่ะ สลับวนไปนะคะ เราจะไม่ปลูกผักชนิดเดิมในที่เดิมค่ะ แปลงนี้เราปลูกมันฝรั่งค่ะ ปีนี้เราทำรั้วดีนิดนึง เพราะว่าเห็นมีกวางนะคะ กวางมากินผักของเพื่อนบ้านค่ะ นี่ก็เป็นมะเขือเทศที่ตุ๊กจะปลูกปีนี้นะคะ มี3หรือ4สายพันธุ์เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีสติกเกอร์รูปภาพไว้ให้เรียบร้อย ซุกินี่สีเขียวและซุกินี่สีเหลืองนะคะ ซุกินี่ที่เบลเยียมภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า courgette ค่ะ มีกวางมาค่ะ กวาง สองกวาง จะโดนด่าไหมเนี่ย โอ้ ใครมาขุดอะไรเนี่ย แมวมาขี้ ปีนี้ตุ๊กย้ายที่ปลูกผักสลัดนะคะ ปลูกผักแต่ละปีก็จะย้ายมุมนะคะ แต่ว่าฝั่งเนี้ย ฝั่งซ้ายมือเนี่ย มัน ปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้นนะ เพราะว่า มันปลูกใกล้กับต้นสนนะคะ รากต้นสนน่ะ มันทำให้ดินไม่ดีหรืออะไรสักอย่าง อะไรที่ปลูกใกล้ต้นสนไม่ดีเลยค่ะ แต่ก็ถือว่าขึ้นอยู่นะ ไม่ขึ้นนั่นก็คือผักชีนะคะ ผักชีลา พอพูดถึงก็ขึ้นมาหย่อมนึงใช่ ผักกาดเขียวนี่ขึ้นดีนะคะ ผักกาดเขียว ผักร็อกเก็ตขึ้นดีนะคะ สลัด อันนั้นดอกทานตะวัน นกปลูกให้นะคะ นกปลูกให้ เซลี่นะคะ เซลี่ต้นพริก พริกหวาน พริกหยวก พริกเขียว พริกใหญ่ อันนี้ก็คือต้นแตงกวากับ มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศปลูก6ต้น และนี่ก็คือป่ากระเทียมตุ๊กนะคะ ปลูกตั้งแต่เดือนพฤศจิ เขาบอกว่าถ้าอยากจะได้หัวต้องรอให้มันออกดอกนะคะ ตุ๊กก็ไม่รู้มันจะได้ออกดอกหรือเปล่าเนี่ย ดูซิจนข้าวบาเล่เนี่ย <laughs> ข้าวบาเล่ที่มันมากับฟางอ่ะ มันเริ่ม <laughs> ออกรวงแล้ว <laughs> แต่กระเทียมดิฉัน กระเทียมนอร์มองดีนนะคะ จากฝรั่งเศสที่ตุ๊กไปซื้อมาตอนไปเที่ยว ทุกวันดอกไม้ไว้นะคะ ขึ้นไวมากเลยค่ะ ขึ้นไวมาก ใช่ไหมกุ๊ก ใช่ไหม ไม่ตอบ มันฝรั่งต้องได้ซ่อมนะคะ เนี่ยดูหย่อมแหย่มมากเลย ซ้ายมือนี่ปลูกจากหัวที่เหลือกินในบ้านแล้วมันงอกนะคะ ส่วนขวาเนี่ย 4แถว ปลูก4แถวเชียวนะ ซื้อพันธุ์มาจากร้านเกษตรค่ะ ไม่งอกเลย ไอตัวที่เหลือจากกินในครัวยังงอกดีกว่าเยอะเลย ต่อไปไม่ซื้อแล้วนะคะ เอาของในครัวมาทำดีกว่า ตอนนี้2ทุ่มนะคะ พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยค่ะ 4ทุ่มก็ยังสลัวนะคะ ไม่มืดสักทีเดียว ไม่มีกวางมากินอะไรละ ป่าก็ครึ้มแล้วค่ะ ตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาน่าจะมาตัดหญ้ามั้ง เพราะว่าสวนด้านหน้าก็มีคนตัดหญ้าไปแล้ว ตัดหญ้าให้วัว สวนเพื่อนบ้านตัว แอบส่องสวนเพื่อนบ้าน อันนี้เป็นไฟนะคะ ไฟ movement นะคะ เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ เผื่อว่าจะมีกวางเข้ามา ถ้ามีกวางเข้ามากินผักเรานะคะ พอไฟมันติดใช่ไหม ถ้ามีกวางเข้ามากินในสวนเราใช่ไหมคะ ไฟมันก็จะติดแบบ movement อะ กวางมันก็ตกใจมันก็จะวิ่งหนี แต่ว่าคุณสามีก็ทำรั้วแน่นหนาขึ้นแล้วนะคะ นี่ เมื่อก่อนไม่มีนะคะ แต่วันนั้นวันที่เราเห็นกวางแล้วกวางมันเข้าไปสวนเพื่อนบ้านแล้วก็เลย เอ้ย เดี๋ยววัวหายล้อมคอก กวางมาล้อมคอก